ปอกเปลือกกุ้งผ่าหลังดึงเส้นดำ ลวกกุ้งน้ำเดือดนำมาใส่ชามปรุงซุปพริกขี้หนูน้ำปลาตามมะนาวเติมจัดจานอาหารไทย
ต้มยำกุ้ง อร่อยที่สุดในโลก เอกลักษณ์รสชาติที่สมดุลสะท้อนความสมบูรณ์ของประเทศ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ แสดงวิถีชีวิตคนไทยได้อย่างลึกซึ้ง สมัยกรุงศรีอยุธยา ชาวตะวันตกได้นำพันธุ์พริกปลูกที่อินเดีย งอกงามไปถึงอุษาคเนย์และสยาม ในอดีตแทบไม่มีใครรู้จักต้มยำกุ้งคืออะไร
I am cooking ต้มกุ้งกับเห็ดขอน
มีแต่พระอภัยมณีเท่านั้นที่รู้อยู่ในวรรณคดีไทย
Amazing.
วัตถุดิบหลักคือกุ้ง มีชุกชุมในแม่น้ำ ทั้งข่า ตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนู มะนาว กลิ่นหอมสมุนไพร ป้องกันหวัด ปรุงด้วยสามรสหลัก เค็ม เผ็ด เปรี้ยว แบบนอกเตาไฟ เพื่อรักษารสและกลิ่นของเครื่องปรุง ต่อมาได้เพิ่มน้ำพริกเผา กะทิ หรือนมทำให้กลมกล่อม เสิร์ฟคู่ข้าวสวย เป็นอาหารไทยยอดฮิตที่ต่างชาติรู้จัก
ต้มยำกุ้งอยู่ไหน
วันนี้ต้มยำกุ้งสั่งสมส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นและสร้างจินตนาการได้อย่างกว้างไกล เป็นความภาคภูมิใจของอาหารไทยสู่สายตาคนทั้งโลก Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย